ขวด ขวดเล็กกี่ขวดฮะ เอา2 ขวดใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แก้ว20 บาทครับ
ร้อนร้อนร้อนนะลูกยาย ลูกชายจะกินลูกชิ้นน้อยเลยนะ ลูกชิ้นน้อยน้อยลูกชิ้นห้างเลย เย็นจิ๊บจิ๊บอันนั้นหากรอบฟรี5 บาทเหมือนครับผมอันนี้ไส้หัวก็5 บาทครับผม ไส้หัวก็อร่อยครับผม ครับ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 
20 บาทครับ อ้าว
ร้อย
คนละเจ้าคนละเจ้านึกว่ามาด้วยกัน ครับแบบแก้วครับผม
ละหยิบได้เลย
แก้ว 20 บาทครับ
คลิป5 บาทครับผม คลิปร้อนร้อนคลิป5 บาท หลังกรอบ5ไส้หัว5คลิป5ครับผม หยิบได้เลยลูกหลานฮ้อนๆย่างใหม่ๆหอมหอมหอม
แก้วละ20 บาทครับผม
อร่อยอร่อย
น้ำอ้อยไหมครับคั้นสดๆเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำอ้อยไหมครับคั้นสดๆเลยครับ
คลิปร้อนๆครับผม
20 บาทครับ ขอบคุณมากครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ คนเดินเยอะมากครับวันนี้คนเดินเยอะมาก น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ น้ำอ้อยไหมครับ เย็นๆเลยครับ ก็เรื่อยๆครับวันนี้เรื่อยๆ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20
เรื่อยๆเรื่อยๆขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ น้ำอ้อยไหมครับคั้นสดๆเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับ หวานเย็นเจี๊ยบครับ บรรยากาศครับวันนี้คนเดินเยอะครับวันนี้คนเดินเยอะมาก น้ำอ้อยก็ได้เรื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดี มันหมานมันหมาน ดูฮะบรรยากาศคน ตลาดคลองถมนะครับ เงียบมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับเงียบมาหลายสัปดาห์แล้ว สัปดาห์นี้ก็คนเดินค่อนข้างโอเคนะครับ
ใครแก้ว
เมื่อกี้เหรอ มีขวดแล้วก็แก้วด้วย น้ำอ้อยไหมครับเย็นๆเลยครับ อ้อยคั้นสดไหมครับ
5 บาท
อ้อยไหมครับเย็นๆเลยครับ คั้นสดๆเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ คนเดินเยอะมากครับวันนี้ น้ำอ้อยไหมครับ น้ำอ้อยคั้นสดๆเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ
อ๋อทิปลูกวุ้นเส้น10 บาทครับผมวุ้นเส้น10 บาทครับวุ้นเส้นร้อนๆครับผม วุ้นเส้นครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับผม
เท่าไหร่คะ
ขวดใหญ่20ครับขวดเล็ก
เส้นร้อนๆวุ้นเส้นร้อนๆ 10 บาทลูกชิ้น
ขวดใหญ่ใช่ไหม ถือพี่หน่อยถือพี่ถือพี่จำ
จิ๊บโลตัสไหมลูก
เอาขวด
จิ๊บโลตัสไม้ละ5 บาท
ครับผม
ไม้ละ 5 ครับผม
ขวดเล็ก2 ขวด
จิ๊บโลตัสกับจิ๊บร้อนๆนี่ของแท้แน่นอน
ขอบคุณมากนะครับ อ้อยไหมครับคั้นสดๆเลยครับ อ้อยคั้นสดไหมครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ สู้ต่อไปครับสู้ต่อไป ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ อาชีพสุจริตครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับ เย็นๆเลยครับ
จิ๊บร้อนๆ จิ๊บร้อนๆลูกจิ๊บ5 บาทจิ๊บ5 บาทจิ๊บร้อนๆจิ๊บร้อนๆ
อ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ อ้อยคั้นสดไหมครับ เย็นที่ครับผม ครับผม ครับ อันนี้เลย
เออนี่แหละเย็นชื่นใจดี
ครับ น้ำอ้อยไหมครับ เย็นๆเลยครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะขวดเล็ก10 บาทจ้า
อ้อยคั้นสดไหมครับ แก้วหนึ่งใช่ไหมครับพี่กลุ่ม แต่เอานี่เอานี่เอานี่ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ
20จ้า
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ คนเดินเยอะมากครับเนี่ยคนเดินเยอะจริงๆดูคนครับโอ้วันนี้ดูดิอ่ะ คนเดินเยอะมาก
ขวดไหนก็เหมือนกันเขาผสมหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ
เขาผสมหมดแล้ว เขาผสมใส่เอาเนี่ยผสมใส่หมดแล้ว
ผมเอาอ้อยที่สีเข้มกับอ้อยสีอ่อนผสมกันนะครับวันนี้เพราะว่า ที่ผมบอกอะมันจะมีอ้อยของ ที่เป็นสวนที่มีปัญหานะครับสีน้ำจะค้ำสีน้ำจะค้ำมากเลย นะครับคราวนี้ ก็เลยต้องไปขอซื้อพี่ขอแบ่งพี่ของอีกคนนึงฮะที่ น้ำอ้อยมันสีสวยนะฮะแล้วก็เอามาคั้นรวมกัน นะครับ มันจะมีน้ำที่ สีค่อนข้างสวยแล้วก็น้ำที่ออกจากค้ำๆหน่อยนะครับ เข็ดแล้วฮะเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วครับสวนนี้ ผมจะไม่เอาอีกแล้ว2 ครั้งแล้วให้โอกาสแล้วก็ ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เราจะเสียลูกค้านะครับ อ่ะโอเค <laughs> ให้มันผ่านไปนะครับให้มันผ่านไป เราก็หลีกเลี่ยงที่จะเป็นประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆดูว่าอ้อยทุกสวนอ้อยทุกเจ้าไม่ใช่จะเหมือนกันนะครับ บางเจ้ามีปนพันธุ์ขอนแก่นมาให้อย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะครับให้ทุกคนดูดีๆนะครับ ให้ทุกคนศึกษาเรื่องอ้อยนะลักษณะกายภาพภายนอกของมันนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี50กับอ้อยขอนแก่น นะขอนแก่น1 2 3ขอนแก่น มันจะมีอะไรที่ต่างกันนะฮะ ลักษณะลำเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปว่า ลักษณะท่อนพันท่อนอ้อยนะครับ อายุประมาณเท่าๆกันเนี่ยอ้อยขอนแก่นกับอ้อยสุพรรณบุรี50เนี่ยมันมีลักษณะทางกายภาพต่างกันยังไงนะ จะรีวิวในสไตล์ผมนะครับใน รูปแบบของผมนะครับ ไม่ได้เป็นทางการนะแต่จะให้เห็นว่ามันต่างกันแบบนี้แบบนี้นะครับ กินกล้วยทอดครับผม เข็ดแล้วครับเข็ดแล้ว <laughs> อ้อสีไม่สวยมันไม่ดึงดูดลูกค้านะครับ มันต้องสีเหลืองเขียว ถ้าสีเข้มมันไม่ work
ไปมานั่งนี่ จะบอก
ร้อนร้อน ครับผม แก้วหนึ่งใช่ไหมครับ ครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งครับ
เอาลงมาทิปร้อนร้อนลูกทิปร้อนร้อน5 บาท5 บาท
<laughs> ครับผม
คุณไม่เรียน เห็นบอกตั้งคนเล็กแก้วนึง
เกิดได้แก้วหนึ่ง
ลูกทิป ทิปครับผมทิปร้อนร้อนทิป5 บาทครับผม
20 บาทครับ
วุ้นเส้น10 บาท
ขอบคุณมากนะครับ
5 บาทนี่ก็
เอาขวดเล็ก
เอา20ลูก
อ่ะขวดเล็กแก้วหนึ่ง ขวดเล็กแก้ว
คนเล็ก
20ทิปใหม่ลูกนี้ทิปใหม่ทิปมาร้อนร้อน
แบบแก้ว20จ้ะ
ฮะ ไปเลยเอาหลอดหลอดหลอด
ของไฟ อันนั้นวุ้นเส้นอันนี้
ตอน90 บาทนะครับ
10 บาท
ลืมตังทอนนะครับ
ที่ไม่ถุงสองใหม่
80
ย่างใหม่ใหม่
หนึ่ง
กินก็ไม่ดูแล้วว่ามันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ตอน90 บาทครับ ครับ เหลือเท่าไรแล้วต้องหีบเพิ่มหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยฮะ รอดูอีกสักหน่อย รอดูอีกสักหน่อยอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะหีบเพิ่มไปอีกเมื่อกี้หีบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คั้นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
โมเพชรได้ครับผม
เดี๋ยวจะรอดูอีกสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ อ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ
เอาลูกลาทิพย์
คนเดินเยอะมากครับวันนี้พาชมบรรยากาศครับผมพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
5 บาทลูกชิ้นลูกชิ้นทิพย์ลูกชิ้นทิพย์ทิพย์นะลูก
อ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ เตรียมน้ำแข็งไว้ครับวันนี้ข้าวแก้วขายดีฮะอากาศอบอ้าวนะครับ แก้วขายดีครับผม
ครับผมทิปครับผมทิปมาเองวันนี้ ทิปมาเองครับผม
โอเคร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
น้ำอ้อยไหมครับเย็นๆเลยครับ
ไม้กระติบหอมหอม นั่นน่ะโอ้ยหนังกรอบเลยครับผม
น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ
มาให้เลยนะครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ อ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับผม น้ำอ้อยไหมครับคั้นสดๆเลยครับเหมือนแต่ไม่มาเนี่ยไม่เห็นกันเลยปกติก็จะเดิน ผ่านไปผ่านมา น้ำอ้อยไหมครับเย็นๆเลยครับ
ใส่บอกแกอยู่เนี่ยนะ
น้ำอ้อยคั้นสดครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ
ขวดเล็ก10 บาทจ้า ขวดใหญ่20จ้า อ้อยคั้นสดไหมคะ
อ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว กินกล้วยทอดก่อน <coughs> กินไปสองสามชิ้นเริ่มไอแล้วมันของทอด โอ้ยทรงผมแน่นอนมาก จับจับนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับเย็นๆเลยครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับเพื่อนๆอัปเดตบรรยากาศให้ดูนะครับวันนี้คนเดินเยอะมากขายก็ได้เรื่อยๆนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ